สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ เช่นเคยครับ พบกัน Lawมาเคลียร์ เคลียร์ปัญหากฎหมายในฉบับภาษาชาวบ้าน โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม เช่นเคยนะฮะ เราคุยเรื่องที่ดินหนักๆมาหลายตอนและตอนนี้ก็หนักเช่นเดียวกัน และก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายชุมชน ในหลายสังคมที่เราจะเห็นได้กรณีของที่ดินทางจำเป็นแล้วก็ภาระจำยอม วันนี้เราจะมาคุยโดยเฉพาะทางมันไม่มีทางออกเลยบ้านฉันนะค่ะ มันติดนู่นมันติดนี่มันติดนั่นกว่าจะออกไปทางสู่สาอ่าเขาเรียกสู่ทางสาธารณะอย่างเงี้ย มันจะดำเนินการอย่างไร วันนี้อยู่กันเช่นเคยกับเราสองคนนะฮะไกรภูมิพิสัยกับคุณอนันต์จันทร์ศรีสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณไกรภูมิสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับเป็นปัญหาของชาวบ้านนะสมัยก่อนในเวลาที่เขาแบ่งที่ดินหรือว่าครอบครองที่ดินเขาไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของทาง
ชาวบ้านเลย ถูกต้องฮะ
เขาก็เป็นญาติเป็นเครือญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็อาศัยการเดินผ่านที่ของตัวเองออกแต่พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่ดินมันมีราคา
มันมีการเปลี่ยนมือซื้อขายกันเกิดขึ้น
อ้าวทางฉันไม่มี
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่พี่น้องแล้วสิ สมมติ
อ่า
ฉันอยู่ด้านหลังด้านหน้าปกติเป็นของยายแหวว
อืม ครับ
ยายแหววเปลี่ยนให้กับนายทุนคนหนึ่งเข้ามาเพื่อที่จะซื้อ
ครับ
ที่ไม่ใช่ยายแหววแล้วกว่าจะไปถึงด้านหน้าซึ่งเป็นสู่ทางถนนอย่างเงี้ยสร้างทางนะ
อืม
มันก็ต้องผ่านบ้านของคนนี้
นี่แหละครับคือสมัยก่อนมาเทียบกับสมัยนี้สมัยก่อนแบ่งไม่ได้คำนึงสมัยนี้อยากจะคำนึงพอคำนึงปุ๊บมันก็ไม่มีทางออกถ้าไม่มีทางออกมันก็ตกว่าเอ๊ะคุณจะไปออกทางไหนนี่ก็เลยคือเรียกว่าทางจำเป็นหรือทางภาระจำยอมมันจะได้ทางแบบไหนอ่ะมันก็แปลกเหมือนกันนะแล้วก็แตกต่างกันไปในแต่ละข้อเท็จจริง
เออ อืม มันมัน อืมผมผมเริ่มแบบนี้ก่อน
บาง อ่ะ
หลายคนบอกทางจำเป็น
จำเป็นก็จำเป็นไง
จำเป็นเนี่ยมันยังไง
อืม ทางจำเป็นก็คือจำเป็นที่จะต้องออกผ่านที่นายกอไก่
อ่า
อ่านี่ยกตัวอย่างพูดสั้นๆอืมคือ
อ่าอ่ะฟังกันง่ายๆนะคุณผู้ฟังนะ
ที่ดินของเราอยู่ข้างใน
ครับ
ที่ดินของกอไก่อยู่ข้างนอกติดกับทางสาธารณะเลยแล้วเราก็ไม่มีถนนหนทางที่จะออกอ่ะไปสู่สาธารณะแต่ต้องผ่านที่กอไก่
อืม ยังไงก็ต้องผ่าน
ต้องผ่านเจ้าจำเป็นที่จะต้องผ่านแปลงเนี้ย เพราะฉะนั้นสิทธิ์คุณได้ไหมได้ครับเพราะที่ดินคุณไม่มีทางออกไหนเลยมองซ้ายมอง
ซ้ายขวาหน้าหลัง
เออจำเป็นที่จะต้องผ่านกอไก่
ยังไงก็ต้องผ่านนะบ้านยายแหววเก่าเนี่ยนะแต่ว่าเป็นของเอ่อคุณสมศรีที่เพิ่งมายังไงก็ต้องได้ผ่าน
ครับ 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 ต้องได้ผ่านครับและการที่จะเลือกว่าผ่านที่ของใครเนี่ยมันต้องเลือกแก่ความจำเป็นของผู้ที่จะผ่านนะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าอยากเลือกเอ่ออันนี้ขอไข่อันนี้คอควายอันนี้งองูอยากจะเลือก
อ๋อ ต้องมาดู
ไม่ครับจะต้องเลือกแก่ความจำเป็นอยากจะเอาสักสี่เมตรเอาสักห้าเมตรเอาสักหกเมตรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือต้องมาคำนวณมาดูไงมันนั้นมันก็จะเกิดความเสียหายกับคนที่ครอบครองที่คนอื่น
ถูกต้องไม่ไม่คิด อยากจะได้ก็ได้มันไม่ใช่นะ เพราะชื่อมันก็บอกทางจำเป็นต้องจำเป็นแก่สิทธิ์ที่คุณจะผ่านแล้วก็
เอาแต่พอสมควร
เสียหายกับคนอื่นด้วยนะเพราะคุณไปผ่านที่ดินของคนอื่นและอันนี้คือคุณต้องจ่ายที่ตัวนี้แหละตอนแรกอยากจะได้สักหกเมตรเอาไปเอามาเฮ้ยฉันต้องจ่ายเหรอเออจ่ายครับผมเพราะว่าที่ของคุณไม่มีทางออกคุณต้องจ่ายเงินเอาง่ายๆเงินที่จะต้องผ่านที่ของฉันเขาเรียกทางภาษากฎหมายเรียกว่าค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่ตัวเองจะต้องผ่าน
อันเนี้ยน้อยที่สุด ต้องน้อยที่สุด ถ้าถามว่ามีไหม ต้องมี แต่เมื่อมีแล้วก็มีค่าใช้จ่าย
อืม อืม ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีทางอยู่ข้างในอ่ามีมีที่ดินอยู่ข้างในแต่ไม่มีทางออกอย่างนี้นะครับสืบซ้ายสืบขวามาแล้วคุณมีทางจำเป็นคุณออกได้แต่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
<chuckles>
อ่า
ก็มีนะจ๊ะมีนะจ๊ะไม่ใช่ว่าอยู่ดี
ครับผม
ๆ แล้วใครเป็นคนทำล่ะก็คุณนั่นแหละ
อืม
เพราะคุณต้องการตั้งแต่แรกว่าที่จะต้องมี
ครับ อืม ครับแล้วก็ต้องเป็นเจ้าของที่ดินด้วยนะ
อ๋อ
ใครที่มาเช่าเออฉันไม่มีทางออกฉันอย่าไปฟ้องเจ้าของคนอื่นอย่างเงี้ย
อา นั่นน่ะสิ
เออเขาให้สิทธิ์ของเจ้าของที่ดินครับ
ครับ
ไม่ได้ให้สิทธิ์คนอื่นที่ไปครอบครองที่จะไปฟ้องได้นะเออนะครับอันนี้คือทางจำเป็นกรณีแรกแบบเสียเงิน
อ๋อ อืม อันนี้แบบแรกแบบเสียเงินต้องจ่ายตังค์
ทางจำเป็นที่สองแบบไม่เสียเงินแต่ก็จำเป็น
อืม ก็จำเป็นเหมือนกัน
แต่มันมีข้อเท็จจริงว่าเออที่ดินเราอยู่แปลงข้างในนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าพอไปสืบมาแล้วแปลงที่มันติดถนนสาธารณะคืออยู่ด้านหน้าเรา
ที่ที่จะออกไป ไป ไป ไปสู่ทางด้านนอกได้เนี่ยนะ
อ่ะยกตัวอย่างไอ้กอไอ้กอมาทุกตอนเลย
อืม <chuckles>
ไอ้กอเนี่ยมีที่ดินอยู่ข้างหน้า
อา กอมา
เราเนี่ยเป็นแปลงที่ต่อจากไอ้กอ
ครับ
พอแปลงที่ต่อจากไอ้กอไปสืบไปสืบมาโอ้ที่ดินของเราเดิมเนี่ยเป็นที่ดินแปลงเดียวกันกับกอไก่
อืม
แต่ว่ามันมาโดนแบ่งหรือว่าโดนโอนมาในภายหลังเนี่ยทำให้ที่ดินของเราไม่มีทางติดกับสาธารณะคือไม่มีทางออกเลย
ครับ
แบบนี้ถ้าสืบข้อมูลมาได้นะเขาเรียกว่าทางจำเป็นแต่พิเศษนิดหนึ่งเพราะ
อืม พิเศษยังไงครับพิ
ไม่ต้องจ่ายตังค์
อ๋อ พิเศษใส่ไข่อะนะ
ถูกต้องไม่ต้องจ่ายตังค์
<laughs> พอพูดถึงพอพูดถึงเรื่องเงินเข้ามาแบบโอ้โฮ
เออ
เออ ไม่ต้องจ่ายเงินนะเนี่ย
อ้าวมันก็ต้องดูไงเพราะว่ามันเคยเป็นแปลงเดียวกันไงแปลงเดียวกันกับแปลงที่อยู่ข้างหน้าที่เราจะออกเพราะฉะนั้นทางกฎหมายก็เออให้สิทธิ์เธอหน่อยเธอก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายเธอไม่ต้องจ่ายค่าทดแทนให้กับเจ้าของที่ดินที่ติดกับทางสาธารณะที่เราจะออก
เออ เมื่อก่อน ครับ อา ครับ
อันนี้ก็คือกรณีอ้าวเป็นเป็นทางแก้สำหรับคนที่มีที่ดินด้านในคือเขาเรียกว่าตาบอด
ถูก ที่ตาบอดที่ตาบอดที่ตาบอด
แล้วไม่มีทางออก ครับ อ้าวมันมีอีกแบบหนึ่งนะ
คือ
ภาระจำยอม
เมื่อกี้เราเนี่ย ก็คือทางจำเป็น
จำเป็นมีสองแบบแบบเสียตังค์กับแบบไม่เสียตังค์ตามข้อเท็จจริงที่บอกไป
ถูกต้อง
ถ้าไม่เสียตังค์ก็คือแบ่งมาจากแปลงที่ติดถ้าเสียตังค์คือไม่ได้แบ่งเลย
เออ
อ่าภาระจำยอมก็ไม่เสียตังค์
อันนี้แหละอ้าว ภาระจำยอมก็ไม่ต้องเสียตังค์นะ
ไม่ไม่ไม่เสีย แต่ภาระจำยอมมันมีเงื่อนไขของมันกำหนดเอาไว้ย่อยมากเลย
เออ มันมีองค์ประกอบยังไงบ้างครับ?
ครับภาระจำยอมเนี่ยมันเกิดได้ในหลายรูปแบบเช่นเกิดโดยนิติกรรมก็คืออ่าเจ้าของที่เนี่ยตกลงกันแล้วไปจดทะเบียนได้เลยได้มาโดยอายุความตัวนี้แหละ
อืม อันนี้ตามกฎหมาย
ตัวที่สำคัญการได้มาโดยอายุความนี่ก็คือว่าสมัยก่อนนี่ก็คือเดินผ่านไอ้ที่แปลงเนี่ยออกสู่สาธารณะออกสู่สาธารณะไอ้เจ้าของที่ดินมันก็ไม่เคยแบบว่ามาขัดขวางมาอะไรเลยนะ
ก็คือดำเนินชีวิตด้วยปกติ ปกติสุขนี่แหละ
ไม่เคยมาคัดค้านการเดินเข้าเดินออกของแปลงข้างในเขาก็เดินเข้าเดินออกก็ไม่มาหวงแหนก็ไม่มาอะไรปล่อยปละละเลยให้เขาเดินอย่างนี้เขาเรียกว่าเข้าสิทธิ์ในทางภาระจำยอมแบบอายุความเพราะว่าถ้าเดินเกินสิบปี
ครับ เหมือนปล่อย อืม ครับ
แล้วไอ้คนเดินเจตนาเอาทางที่เขาเดินเนี่ยเป็นทางที่เขาจะออกจริงๆเลย
อืม
ไม่โดนขัดขวางเขาเดินออกมาโดยสงบโดยเปิดเผยเสียด้วยซ้ำไอ้เจ้าของที่ดินก็ทำทำเป็นแบบไม่รู้เรื่องไงเราไม่รู้เลย
เออ ไม่รู้ไม่ชี้ ก็ปล่อย
แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ต้องไปคำนึงถึงจำเป็นละคุณได้สิทธิ์ทางภาระจำยอมแบบอายุความแล้วคุณก็มีสิทธิ์นะได้สิทธิ์แบบนี้ก็ต้องไปร้องศาลครับเพื่อให้ศาลสั่ง
อ๋อ อันนี้ก็ไปร้องศาลเช่นเดียวกัน
ถูกต้องเพราะได้สิทธิ์คล้ายๆกับไอ้ที่เราเคยเล่าไปการครอบครองปรปักษ์เป็นสิทธิที่ได้โดยอายุความแล้วเข้าเงื่อนไขแบบนี้ปุ๊บได้เลยครับนี่คือทางภาระจำยอมและเมื่อได้แบบนี้ไม่ต้องเสียตังค์
อืม ครับ คือฟรีไปเลย
อาจเพราะว่าเจ้าของที่ดินไม่เคยหวงแหนเลยไง
เขาก็ไม่ได้มาหวงแหนอะไรใด ๆ อยู่แล้ว
ครับมัน
อันนี้ สิบ ปีนะ
สิบปีครับคุณได้สิทธิ์ทางภาระจำยอมก็เป็นทางแก้สำหรับที่ทุกที่ที่ไม่มีทางออก
อืม
แต่ถ้าสมมุติคุณจะไปใช้ทางออกคุณดูสามเงื่อนไข
อืม
ทางภาระจำยอมไหมเข้าเงื่อนไขที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ไหม
ครับ
เออถ้าไม่ถ้าไม่เข้าไปดูทางจำเป็นมีสองแบบแบบเสียตังค์กับแบบไม่เสียตังค์
อืม อา
ก็มีอยู่แค่นี้ครับ
มีแค่นี้
เออ
อืม ก็อย่างที่บอกนะอีกทางอะไรครั
มีอีกทางหนึ่งฮะ ซื้อที่ของเขาเลย
บ? <laughs> อุ๊ย
<laughs> มีตังค์ซื้อหมดเลยแล้วก็ติดสาธารณะอันนี้ไม่ต้องมาพูดถึงทางภาระจำยอมหรือทางจำเป็นครับผม
ม แหม พูดก็เหมือนจะง่ายเลยนะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่ง่ายหรอก
แต่ไม่ง่ายเอานี่ก็ฝากเอาไว้สำหรับเรื่องราวที่อยากจะนำมาฝากกันก่อนเป็นเกริ่นๆอืม
<chuckles> คืออย่างที่บอกก็ว่าเรื่องที่ดินน่ะมันเป็นเรื่องที่ มันอยู่กับสังคมไทยมันอยู่กับประเทศไทยมาอย่างยาวนาน
ครับ
และก็ยังคงมีเรื่องอยู่ในชั้นศาลนี้ คือ คือศาลท่านบอกเลยนะว่ามีเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับที่ดินเป็นจำนวนมากจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะฮะ วันนี้น่าจะครบถ้วนกระบวนความ แต่ครั้งหน้าเราจะมาเคลียร์ law หรือเราจะมาเคลียร์กฎหมายประเด็นใด อย่าลืมนะฮะ ติดตามได้เช่นเคย สอง ช่องทางสำคัญ Facebook Fanpage สำนักงานกิจการยุติธรรมนะฮะ ไปกดไลค์กันได้ กด Follow ได้ และช่อง YouTube Justice Channel นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊ง
ครับ
และอย่าลืมนะฮะ กลับมาพบกับเราสองคนได้ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ